ข่าวดีอนุมัติแล้ว เพิ่มเงินให้อีกคนละ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาท ทั่วประเทศกดเงินสดได้ เริ่มวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ใครได้บ้างดูด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook ไทยคู่ฟ้าซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ มีผลวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เพิ่มเงินค่าตอบแทนกำนันผู้ใหญ่บ้านหมอประจำตำบลและฝ่ายปกครอง เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา เผยแพร่ระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยการเบิกจ่ายเงินตอบแทนตำแหน่ง และเงินอื่นๆให้แก่กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนัน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครอง และผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบ เพื่อให้สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจ สังคมค่าครองชีพ และทัดเทียมกับค่าตอบแทนของเจ้าหน้าที่รัฐอื่นๆ รวมทั้งสมาชิกสภาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่เดียวกันด้วย อัตราเงินตอบแทนที่ปรับเพิ่มขึ้นแต่ละตำแหน่ง โดยให้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปมีดังนี้ หนึ่ง กำนันให้ได้รับเพิ่มอีกคนละ สองพัน บาท สอง ผู้ใหญ่บ้านให้ได้รับเพิ่มอีกคนละ สองพัน บาท สาม แพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนัน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครอง และผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบ ให้ได้รับเพิ่มอีกคนละ หนึ่งพัน บาท ทั้งนี้ให้มีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป ก็ขอแสดงความยินดีกับกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลและฝ่ายปกครองทั่วประเทศด้วยนะคะ ที่ได้รับการปรับเพิ่มเงินเดือนในครั้งนี้ สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ